เคยกินบ่เนี่ยหมักตังบี้ค่ะเนี่ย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 พบกับช่องใสใสสตอรี่นึกว่ามันกดแล้วเห็นบ่มาเบิ่งนึกว่ามัน ตำใส่นั่นใส่นี่อย่างดีบัดมาเบิ่งอ้าว จนว่าสิจบอันนี้จนว่าสิเฮ็ดแล้วมาเบิ่งกล้องก็หัวตะเริ่มถ่าย ผู้ใดรู้หมากอีหยังเนี่ยเอา คันรู้ เอ่อพิมพ์มาบอกแหน่เด้อผู้ใดรู้ว่าหมากอีหยัง นี่เฮาตำหมักแตงหมักแตงพ่อ พ่อเฮิมๆนี่ล่ะในก็บ่ได้แก่ดอกในบ่เป็น บ่เป็นอันใส่ติ่ง นี่เฮาตำสองเฮาตำสองเปียงเนาะ ใส่เกลือใส่ใบมะขามอ่อนใส่หมักพริกเม็ดเดียว ขนาดหมักพริกเม็ดเดียวนะ มาซิมเบิ่งเลยหมักพริกเม็ดเดียวนี่ ใส่น้ำปลาร้าสองช้อน อืม อือหือ โอ้แซ่บ แซ่บบ่บอกใครเลยอืมบ่ได้กินดูหรอก ที่จริง ถ้าเฮาสิแบ่งกินเนาะ นี่เนาะ เฮาแบ่งใส่จั่งซี้ นี่ อืม มันย่อยบ่ <laughs> นี่ อันนี้ใส่ถ้วยไว้ น่ารักบ่ อืม หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งเฮาตำได้บักหลายเลยหมักพริกเม็ดเดียวกับเผ็ดจนสุดยอดแล้ว อืม อันนี้เฮากินอันนี้เฮาสิไปใส่ตู้เย็นไว้กิน แล้วล้างครกก่อน เฮาสิมาซุปเห็ด ต่อ จะมาซุปเห็ดต่อนะคะ ซุปเห็ดหัวหญ้า กินง่ายๆกินแบบบ้านๆเฮาเนาะ อืม บ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดมากมาย เปิดบ่ล่ะ อืมนึกว่าบ่เปิด ใส่ก็กินแบบบ้านๆนี่ล่ะใส่เป็นคนบ้านๆนอก พอกตื้อปึกๆแบบแป้นเปียก ท่านได้ไปใส่หนีเพิ่นอยู่ แม่ แม่น้องยายน้องอีกอยู่ว่าไป ไปใส่หนี้ก่อนเด้อมันว่าอู้แล้วก็นี่ ใส่ใส่นี่จังแม่นซั่วสิแล้วหยัง ย้อนความบ่ทันได้พออยู่พออยาก ย้อนบ่ทันได้อยู่ซื่อเปียได้ งัวห้าตัวก็ขายบ่ได้ งานก็บ่ได้เฮ็ดคือเก่างานเย็บผ้ากันเย็บผ้าอยู่ปักหลักเย็บผ้าอยู่นั่นมันก็สิได้ได้ทักทายถูกต้องแน่มาเฮาเห็นแล้วเนาะ อันนี้เฮาออกแต่ข้างนอก ก็เลยบ่ค่อยเห็นกันกับผู้ใด เลยสิเป็น ห่างเหินเพิ่นก็สิว่าเฮาห่างเหินเพิ่นไป ทำไปบ่นไป นี่เห็ดหัวหญ้าเนาะเห็ดเห็ดนี่แซ่บคล้ายๆเห็ดเห็ดเข็ม อืมเฮาเก็บมาได้ บ่ได้หลายดอกพอสุป สุปกินแบบ บ้านๆนี่แหละซุปเห็ดอ่ะ บ่ต้องรีตองมา <laughs> ที่จริงมันต้องใส่ข้าวคั่วหัวหอมไปซั่นนะ แต่ว่าใส่บ่มีหยังเลย ใส่ก็ใส่ตาม มีตามเกิดนี่แหละ กิน ประเภทง่ายๆเนาะ แต่ว่าสิว่าจั่งใด อืม กินดูดูดูแพงบ่ได้ ในสถานการณ์แบบคับขัน แต่ลูกก็บ่ทันได้ไปหาจักเที่ย เขาเปิดเยี่ยมญาติก็บ่ได้ไปหา โทรหากันมื้อใดลูกก็ให้แม่ก็ให้ ก้มกันอยู่ แต่ว่า อุ้ยแม่นหยัง คือจั่งอิหยังนี่ล่ะแม่นบ่ หังบ่ใส่บ่เห็นหุ่ง แม่นบ่ ใส่ตรงแว่นใส่แว่นขยายแล้ว แม่น ใส่กระตาโอ้คือใส่พริกหลายแท้เนาะกินได้บ่น้อ คือใส่พริกหลายแท้เอา คิดจั่งใดลืมใส่แว่นตาบ่ ตักลงปุ๊บ สิกินได้บ่น้อ บ่ต้องใส่หยังหรอก ซุปเห็ด ไม่ได้ใส่อะไรหรอกใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียว ซุปเห็ดหัวหญ้าบ้านเฮาเนาะ ถ้าแกงก็สิแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หลาย ไปเก็บมื้อใดก็บ่ทันเพิ่น มื้อนี้ก็ขึ้นมากระท้อนไปขาย เอามากระท้อนไปขายก็เลยช้าแหน่มื้อนี้ ห้านาทีโอ้แปดนาทีเนาะ ขอแปดนาทีเนาะ นี่แหละเพราะอาหารของเฮามื้อนี้ คุณพลอย ย่างหมูย่างไก่ นี่แหละกับข้าวเฮามื้อนี้ กินแบบ ง่ายๆนี่แหละ บ่ได้ยินนั่น มื้อนี้มื้อนี้ว่าสิอยู่บ้านมันแม่นบ่ล่ะรอรอรับ รอรับลูกชาย เขาสิโทรมา นี่ล่ะว่าสิ ขอเพิ่นมาตำ ตัวนี้แซ่บตำแตงตำแซ่บ ใส่มะขามอ่อน คั้นส้มผักเสี้ยนนั่นน่ะ อืม ซุปเห็ด ซุปเห็ดก็แซ่บอยู่ แล้วก็สู้ตำแตงบ่โอ้ตำหมกแตงบ่ได้อีหลี ตำแตงตัวนี้แซ่บ ใส่ใบมะขามอ่อน อืม ได้ตำกินโดนแล้วเด้ใส่พริกเม็ดเดียวก็เผ็ด หมกพริกมันแพง พอแบบนั้นสิไป โอ้ย ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ มามามากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ บ๊ายบาย